สวัสดีครับ วันนี้จะมาบรรยายเกมของสุดยอดเซียนโอภาสเสมสวัสดิ์นะหรือเซียนจิ๋มลาดพร้าวปะทะกับสุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับหมากดำโอเคลุยกันนะเป็นเกมม้าซ้ายนะสู้กับม้าซ้ายประมาณนี้เปิดหมากอาจจะประมาณนี้ครับแล้วสุดท้ายเนี่ยประมาณนี้อ่า เนี่ยเซียนจิ๋มลาดพร้าวแกเดินแต้มน่าสนใจนะปกติเขาก็จะต้องเปิดเบี้ยตัวหน้านี้ไปตัวเป็นคู่ไปแล้วก็ขึ้นโคนนะครับ แต่อาจารย์จิ๋มลาดพร้าวแกเดินแต้มใหม่แกเดินเบี้ยหน้าโคนแปลกๆขึ้นไปนะปล่อยให้ทิ่มสูงเลยนะครับ เซียนนกกระจิบก็ทิ่มสูงเข้ามา เซียนจิ๋มลาดพร้าวจะกินนะไอเดียคือว่าถ้าเอาเบี้ยตัวนี้กินเซียนจิ๋มลาดพร้าวอาจจะเทียบแทงอย่างนี้แล้วเบี้ยตัวนี้จะหลุดได้นะครับ เซียนนกกระจิบก็เลยเอามากิน ก็ขึ้นโคน เซียนจิ๋มลาดพร้าวน่าจะดูดีกว่าเล็กๆนะเพราะว่าเหมือนกับลักษณะว่าได้ทีเดินมากกว่านะครับเพราะถ้าถอยถ้าถอยนี้ก็เหมือนกับสีขาวเริ่มเร็วกว่าละฉะนั้นเนี่ยเซียนนกกระจิบก็เลยกินลุกนะครับเม็ดกิน เม็ดขึ้นนะครับอืมก็โอเคโคนขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะมันมีม้าม้ายกจับนะอ่าจะเสียเบี้ยฟรีได้ ฉะนั้นต้องขึ้นตัวให้พร้อมก่อนนะครับ ขึ้นโคนขึ้นขุนขึ้นขุนเบี้ยกินเบี้ยเบี้ยกินให้ให้เป็นแท่นเนาะก็รูปหมากพอๆกันแต่ผมชอบสีขาวมากกว่าเพราะว่าลองดูก็ได้ฮะยังไม่มีแนวปะทะเกิดขึ้นกับสีขาวนะครับ แต่ว่ามีแนวปะทะตรงนี้แล้วนะครับของสีดำกับสีขาวแล้วสีขาวแบบมีเบี้ยแบบขึ้นไปแล้วสูงละ โอเคเซียนจิมลาดพร้าวก็เลยปะทะบ้างนะครับ แต่เหลือตัวนี้ผมว่าก็พอได้ เม็ดเม็ด ดีนะครับเพราะว่าไอเดียคือว่าถ้าแทงปุ๊บไม่ดีเพราะว่าเซียนจิมลาดพร้าวอาจจะเรืออาจจะ อาจจะถอยอาจจะกิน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 เนี่ยแล้วก็ถอยแล้วก็หลอกให้เหลิงมาทางนี้แล้วก็ตีสวนออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณไอเดียน่าจะประมาณนี้ ทีนี้เซียนนกกระจิบก็รู้ทันเอาเรือจับปีจับนี่ไว้ก่อนไว้ตรงเรือตรงนี้มาลากมาตรงนี้เพราะว่า กะว่าเวลาเวลากินเปิดอะไรกันเนี่ยเรือจะได้เล็งเบี้ยตัวนี้อ่าไอเดียใช้ได้นะเซียนจิมลาดพร้าวก็โอเคเสียที่เดินนะตรงถึงบอกว่าไม่น่าไม่น่าจะดีตรงเรือตัวที่มาของงองูหนึ่งดีหนึ่ง ก็เลยมากดขุนแทนนะตรงนี้น่าจะดูเริ่มดีแล้ว เบี้ยตัวนี้ผมมองว่าไม่ดี เพราะว่าเซียนนกกระจิบน่าจะประมาทไปหน่อยนะ เออไม่ได้ระวังว่าตอนนี้สีขาวเขาพร้อมบุกมากนะครับกินโคนกินปลาเม็ดนะครับ ให้กินฟรีเลย เพราะว่าเวลากินปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดคลองเรือนะครับเบี้ยตัวนี้มันตัวขวางนะ โอเคแต่มาขนาดนี้ยังไงก็ต้องกินเพราะว่าไอเดียต่อไปเดี๋ยวจะยกม้าจับ ยกม้าไป จี สาม โจมตีตัวนี้ระเบิดออกไประเบิดออกไประเบิดไปยังไงมันพังแล้วนะครับก็ต้องกินละกินกินถอยโคนไปรับนะครับ กินเข้าไปเอาโคนกินไม่ได้นะโคนกินมาจะโดนเปิดโคนอะไรแล้วกินหน้าบ้านพังนะครับก็เลยเบี้ยกินปักโคนไปกินอีกนะครับ หลบคุณนะเพราะอันตราย ม้าจับขุนหลบนะ ม้ายก เซียนนกกระจิบเอาม้ากินแต้มที่ผิดนะเพราะว่าเสียศักม้าโคนตามหลักก็ต้องกินไปอะครับน่าจะดีกว่าแล้วก็เป็นรองแต่ก็อดทนเอา อะไรเงี้ย แต่ว่าจะมีโอกาสแพ้สูงเพราะว่าโดนโจมตีก่อนตลอดแต่ก็ไม่ควรเสียศักม้าโคนอยู่ดีเพราะเสียม้าโคนไปปุ๊บมันมันหนักเดี๋ยวดูนะครับมันจะหนักถึงปลายเกมยังไงกินกินนะครับ ม้าจับนะครับ ตอนนี้เอาต้องยกเรือนะเพราะว่าเรือผูกเบี้ยไม่ได้นะติดตาลูกคาดนะครับเรือมาตานี้ก็ไม่ดีนะเดี๋ยวเรือจะกินเบี้ย ต้องผูกโคนไว้ก่อนโอเคกินเบี้ย ขึ้นขุน ม้าถอยแต้มนี้ดีมากนะเพราะว่าขึ้นโคนไม่ได้ขึ้นโคนมากินโคนเรือกิน ลูกค้า กินปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยแพ้เลยฉะนั้นเนี่ยก็เลยขึ้นโคนมา โอเคขึ้นโคนไป ไอเดียคือต้องการหลอกให้โคนเหลืองเพราะว่าเวลาเหลืองเสร็จเดี๋ยวจะได้ซ้อนโจมตีตรงนี้เรือตอนแรกมันผูกกันอยู่นะครับทีนี้มันก็จะไม่ผูกกันแล้ว ครับเพราะว่าโดนหลอกให้เหลือง ทีนี้ก็เลยว่า เซียนนกกระจิบก็เลยไม่มีตัวเดินนะก็เลยเดินเรือย่อกลับไปเรือลุกขุนเอาทีเดินนะครับ ผมโอเคขึ้นขุน เรือกดแต้มนี้โอเคเรือต่อ แทงเบี้ยนะแต้มนี้พลาดมากนะเรือแต้มนี้เป็นแต้มที่ผิดพลาดมากๆนะครับ เพราะว่ามันทำให้เซียนจิมลาดพร้าวเนี่ยแกมีโอกาสที่จะเดินเบี้ยไปผูกเรือยังไงจะดูนะ ปุ๊บผูกนะครับกินไม่ได้นะเพราะว่ากินปุ๊บโคนกินลุกนะครับโคนขาด แล้วถ้าแล้วถามว่ากินเรือได้ไหมก็ไม่ดีฮะกินมาปุ๊บก็เตรียมไปหงายแพ้อีกนะครับฉะนั้นเนี่ย น่าจะเลยเป็นแต้มที่แบบทำให้จะแพ้เอา ถอยขุนตอนนี้ แต้มนี้ ก็ไม่ค่อยดีนะเพราะขุนเนี่ยห่างไกลจากพวกนะแต่อย่างว่านะหมากมันเออหมากพอเสียม้าไปปุ๊บทุกอย่างเห็นไหมมันเหมือนจะจะเหนียวนะครับแต่เหมือนจะอย่างอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่ามันเอาไม่อยู่ครับ สุดท้ายเนี่ยพอขุนจากพวกไปเขาก็เดินขุนตามไปนะแถมเป็นการเอาขุนเข้าที่ปลอดภัยด้วยเพราะเดี๋ยวเวลาทะลุอะไรมาก็ไม่มีขุนให้โดนโจมตีแล้วเดินเรือนมาต้องเดินเล่น ขุนขึ้นไปฮะเดินเล่นนะฮะเอาขุนไปหลบแล้วแถมเป็นตัวบุกด้วยนะครับ โอเคเรือ มาจับอืม เรือขึ้น มาเข้ามาโอเค เรือผูกเบี้ยนะครับเพราะว่าจับเกาะกินเบี้ยแล้วก็ไล่เรือนะครับ เรือหลบตาเดียวต้องผูกเบี้ยไว้ โอเคตัวนี้เรือยาวไปก็ถูกแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวโคนกินเบี้ยไล่เดี๋ยวจะเสียจังหวะเขาย่อเรือเล่น ช็อตนี้ผม ในเกมนี้เขาเอาเรือตัวนี้กินแต่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะจริงผมมองว่าก็ขึ้นขุนไปปกติครับอะไรเงี้ยเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบกินเพราะถ้ากินเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ก็กินพุ่งเข้าไปแต่ว่าก็ไม่ได้แย่มันก็ยังชนะอยู่ทีนี้กินเนี่ยในเกมเข้าม้ากินลุกนะซึ่ง ผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะจริงมันเสมอนะเอาม้ากินเนี่ย ในไอเดียผมผมว่าเอาโคนกินยังไงเราก็ไม่อยากจะคือยังไงม้าก็ดีกว่าโคนนะครับเพราะกินไม่ได้อยู่แล้วลูกค้านแพ้เลยนะครับพอโคนกินเสร็จ ผมคิดว่า ตานี้ คือยังไงก็ต้องทำอะไรอย่างหนึ่งเพราะว่าไอเดียคือเดี๋ยวจะกินโคนพอเรือกินแล้วเปิดลุก อะไรไอเดียมันประมาณเวเวนั้นนะครับหรือแบบแม้กระทั่ง ทำอะไรสักอย่างฉะนั้นเนี่ยไอเดียผมว่านะเซียนนกกระจิบน่าจะเดินตัวเนี้ย ซึ่งก็จะแพ้เลยนะครับเพราะเราจะมีแต้มนี้นะแต่ผมคิดว่าเซียนจิ๋มลาดพร้าวอาจจะไม่เห็นนะครับก็เลยไม่ได้เดินพอโคนลุกถอยไม่ได้เพราะถ้าถอยเสร็จเดี๋ยวม้ามาซ้ำแล้วตายเลย สมมติว่ากินเปิดกินลุกกินเรือ แล้วก็กินเรือใช่ไหมฮะแล้วก็ ย่อนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ เรือก็ตีอยู่ลูกระนาดเรียบร้อยแล้วก็จนจนแล้วก็ลดลูกจนอะไรแบบนั้นอาอาจจะไม่ใช่ย่อนี่อาจจะ work ประมาณว่าถ้ากิน จะกิน maybe อาจจะกิน อะไรเวเวนี้ แล้วก็ cannot defend เนาะเพราะว่าเพราะถ้าต่อเรือเนี่ยแพ้เลยนะครับ อันนี้เข้าไปกระดานชนะแน่นอนนะครับมีเรือสองเบี้ยเดี๋ยวหงายไปก็ชนะทีนี้เข้ามากินลุกเนี่ยเซียนนกกระจิบก็ต้องเอาโคนกินละ ในเกมนะในเกมแกเอามากินลุกเซียนนกกระจิบก็ต้องเอาโคนกินโคนกิน ทีเนี้ยเซียนนกกระจิบแกเดินเอ่อเรือมาต่อแต้มซึ่งเป็นแต้มที่ผิดพลาดมากนะครับ ถึงแพ้เลย ผมคิดว่า ถ้าเดินดีๆอ่ะมันยังเสมอได้อยู่อ่ะอาจจะแบบ เดินโคนถอยๆกลับไปรับหน่อยเออไม่ได้อาจจะโดนโคนคือแต่ว่าโอเคหมากมันเดินยากโอกาสแพ้สูงแต่ว่าถ้าต่อเรือนี่มันแพ้ชัดเจนเลยนะเดี๋ยวผมจะโชว์ combination ให้ดูในเกมเขาต่อเรือ ลุก นะครับกินเรือโคนกินดูเหมือนเสมอเพราะว่าตัวหมด แต่ว่าปุ๊บเนี่ยขึ้นหุ่นแล้วเซนนกกระจิบก็ยอมแพ้ถามว่าทำไมยอมแพ้เพราะว่าอย่างนี้ฮะผมโชว์ให้ดูสมมุติต่อเรือนะครับ เรือลุกขุนหลบ เรือปุ๊บเดี๋ยวจะลุกกินเรือที่ลุกแล้วพอลุกเสร็จขุนต้องขึ้นแล้วก็เปิดกินลุกเปิดกินเรือฟรีสมมุติยาวเรือมาข้างหลังนะครับสมมุตินะ ก็ลุกขุนขึ้นเปิดลุกขุนหลบกินโคน ลุกขุนกินผลติดกินลุก ลุกจนนะครับโหเป็นไง คือแบบไม่ได้นะครับคือ ผมย้อนก่อน เนี่ยเอาตอน กิน อันนี้ไม่อันนี้คือตอนแรกอันนี้คือ choice ที่เอาเรือมามาต่อไม่รอดแล้วนะครับสมมติลองเอา choice ยาวเรือ same นะครับผมว่าก็อันนี้คือ same เพราะถ้าเรือออกไปเนี่ยคือโดนโดนท่าเดิมกันหมดเลยฉะนั้นเนี่ยสมมติลองลอง choice ถอยโคนบ้างนะครับ ถอยโคน ถอยโคนก็กินเบี้ยเฉยครับเพราะว่า เรือจะไม่ได้นะครับติดนะครับซุกสว่างนะครับไม่มีตาเดินเพราะสัตว์ขุนนี่ก็แพ้เลยลุกจนนะครับฉะนั้นไม่ได้ พอเป็นอย่างนี้เสร็จก็จะต้องเดินเดินโคนออกอีกหรือต่อโคนอะไรประมาณนี้อ่ะ น่าจะต้องต่อต่อต่อโคนอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็ เอแป๊บหนึ่งนะครับอืม เอลืมอ่ากินเรือเบอร์ครับเบอร์กินเรือง่ายๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเป็นที่มาว่าแพ้สมมุติว่าสมมุติว่าถ้ายาวเรือออกไปรอดไหมถ้ายาวเรือออกไปด้านนี้ ถ้ายาวเรือออกไปผมนิดนึงนะถ้าเรือลงขุนออกนะครับ แล้วก็ถ้าเอา โคนลุกขุนขึ้นอันนี้ปริ้นออกได้สุด เดทนะถ้าเรือกันแต่ถ้าเราเรือกันจับกินโคนก่อนน่าจะ คุณโคนก็จะต้องหนี แล้วก็กินถ้าคนหนีตอนนี้ไม่ได้โอเคผมว่า ถ้าเรือออกนี่ปึ้ม ไม่ไม่ตายนะผมว่าเนี่ยจับตัวนี้น่าจะจบแล้วเพราะว่าเรือขึ้นมาผูกตานี้ไม่ได้เพราะว่าเราลุกจนนะครับก็ตานี้ไม่ได้เพราะว่าเพราะว่า เราจะเอาขุนกินแล้วขุนต้องหนีออกเมียนเดี๋ยวตายก็เรือลุกกินโคนฟรีแพ้ ก็เลยจะก็เลยจะเป็นว่าต้องโคนต้องออกใช่ไหมโคนต้องฉลับออกไปแบบไกลๆนะครับพอออกไปไกลๆเสร็จทีเนี้ย ถ้าขุนกินเบี้ยขุนออกอีกใช่ไหม อันนี้ก็จะยังยังยากก็จะหุบเรือมาตาหนึ่ง อืม นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเอาเรือกลับไปเนี่ยอันนี้เรือแคบละ เห็นไหมอันนี้เราเข้าท่าเดิมแล้วเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ย พอเรือพอเรือพอเรือเราลงแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่ได้อะถ้าลุกก็ไม่ดีเนาะ ทีนี้ก็แพ้แล้วครับถามว่าแพ้ไงเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู อันนี้เอาสมมติว่าโคนกลับไปได้นะฮะ กิน โคนมันจะต้องแบบหนีไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายนะมันจะไม่พ้นท่าเดิมแล้วเรือก็หลบไปไหนไม่ได้เพราะถ้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวลุกเรือปิดแล้วก็โคนกินลุกกินเรืออีกพอสมมติเรือออกนี่ก็ลุกจนคือเอาสุดท้ายว่าเป็นการเดินเดินเรือยึดจังหวะทีนี้สุดท้ายเรือดำจะตายนะครับ แล้วก็แพ้ ซึ่งซึ่งก็โอเคแต่ว่าจริงๆจริงๆเอ่อเซียนจิ๋มลาดพร้าวแกเดินพลาดไปแล้วแต่ว่าสุดยอดเซียนนกกระจิบแกก็เลยพลาดอีกรอบที่ต่อเรือก็เลยแพ้นะครับเพราะว่าขุนตัวนี้ active มากนะฮะนี่คือเนี่ยคือเนี่ยตัว key ที่ทำให้ชนะเลยนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลนะครับทางเพจ Facebook และ GMwarot ทาง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจคอร์สเรียนสำหรับการเปิดหมากให้แม่นยำนะครับสำหรับปียุค สองพันยี่สิบสี่ และอนาคตซึ่ง เอ ไอ เนี่ยก็ได้พิสูจแล้วบวกกับไอเดียที่สะสมมาหลายแบบหลายชั่วอายุคนเนาะก็ผมก็สรุปไว้หมดแล้วนะครับเป็นม้าขวาสู้ทุกรูปกับม้าขวาตีเม็ดซ้ายม้าขวาสู้ทุกรูปนี่จะเป็นลักษณะแบบสรุปอะสรุปย่อใจความนะครับแล้วก็ที่ใช้จริง ส่วนม้าขวาตีเม็ดซ้ายเนี่ยมันจะเป็นการแบบอธิบายทุกเกือบทุกท่อนแยกเลยเพื่อใช้ในการศึกษาแบบเพื่อที่จะทะลุเป็นสุดยอดเซียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทั้งสองคอร์สก็เป็นคอร์สที่สำหรับเหมาะที่ทุกท่านจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเป็นระดับโปรได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ